คลิปนี้เจ๊ขอรีวิวคุชชั่นรุ่นแรกของ Jovina ค่ะทุกคน โอ้โหคุณใช้ได้ ไม่ติด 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 เออ สวัสดีค่ะทุกคน มาดามเม้าท์ วันนี้เจ๊จะพาทุกคนมารีวิวคุชชั่นแบรนด์ Jovina นะคะ ของน้อง Beauty Blogger นะคะ คุณแกมกี้นะคะ ก็ออกคุชชั่นรุ่นแรกของเขาออกมานะคะ ชื่อว่า Jovina Everyday Perfecting Cushion Long Wear เอส พี เอฟ ยี่สิบห้า พี เอ สามบวกนะจ๊ะ รุ่นนี้ออกมา หก สีด้วยกันนะคะ ตามนี้ สีแรกเนี่ย สี ศูนย์หนึ่ง Cream ศูนย์สอง Light Beige ศูนย์สาม Warm Ivory ศูนย์สี่ Natural ศูนย์ห้า Sand และ ศูนย์หก Golden Honey นะคะทุกคนคะ ตามที่เจ๊ปาดบนแขนเนี่ย คิดว่าน่าจะเป็นสี Sand กับ Golden Honey ที่จะเหมาะกับผิวสองสีโทนเหลืองแบบเจ๊นะคะทุกคน ตัวคำเคลมของอันนี้ของ Jovina เนี่ย เดี๋ยวเจ๊จะบอกทีละตัวเลยจะได้ทำ test ให้ถูกต้องได้นะคะ ว่าเขาเคลมอะไรมาบ้าง เขาบอกว่าคุชชั่นตัวเนี้ยทั้ง หก สีเป็น undertone เหลือง แล้วก็คุมโทนทุกสีผิวของคนไทยมาเลยนะคะทุกคน แล้วก็มีกันแดด เอส พี เอฟ ยี่สิบห้า พี เอ สามบวก ในส่วนของสารสกัดเด่นๆ โอ้เจ๊กลัวอ่านผิดว่ะ เจ๊ขึ้นให้แล้วกัน อ่ะ มันเป็นสารสกัดตัวนี้ที่เขาบอกว่าช่วยรักษาสมดุลของการผลิตน้ำมันบนผิวแล้วก็คุมมันได้ตลอดทั้งวัน แล้วก็มีเทคโนโลยี Blurring Effect ที่มีส่วนผสมจาก Marshmallow Powder ที่ช่วยเบลอรูขุมขนทำให้ผิวเนียนเหมือนผิวเด็ก มีสารสกัดจากใบบัวบกช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นเหมือนผิวหายใจได้และคนผิวแพ้ง่ายใช้ได้จ้ะ มาทั้ง หก สีด้วยกันนะคะ ในส่วนของตัวตลับของเขาอะมาแบบนี้นะทุกคน ตลับก็จะเป็นตลับที่ค่อนข้างแน่นหนาเลย ดีไซน์สวยทำออกมาดีนะ แบบนี้ แล้วก็เปิดมาเนี่ยก็จะมีตัวพัฟนะคะ ซึ่งพัฟเนี่ยก็จะเป็นพัฟเหมือนพัฟคุชชั่นทั่วไป นุ่ม แล้วก็มีรูระบายอากาศเล็กๆ กระจายอยู่ทั่วไปนะคะ ซึ่งจะเป็นคุณสมบัติของการลงตัวคุชชั่นให้แนบสนิทกับผิวได้ดีขึ้น อันต่อมาเนี่ยก็จะเป็นตัวสีของคุชชั่นนะคะ จะมีกระดาษคั่นมานะ พอเปิดเข้าไปเนี่ยก็จะเป็นฟองน้ำนะคะทุกคน เป็นฟองน้ำที่กักเก็บตัวคุชชั่นเอาไว้นะคะ บรรจุ สิบห้า กรัมนะคะ ราคาเขาไม่ได้แจ้งมาเดี๋ยวเจ๊ขึ้นให้ข้างล่างนี้แล้วกันเนาะ คำเคลมหลักๆเลยของเขาอีกตัวหนึ่งก็คือคุชชั่นกึ่ง matte เสกผิวเนียน ครบทุกเฉดสีที่สาวไทยต้องการ เรามาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างกับคุชชั่นของเขานะคะ อันนี้สี ศูนย์หก นะ เจ๊ก็จะมีรอยให้ดูว่าความปกปิดเป็นยังไงนะจ๊ะ รอยตรงช่วงนี้ก็จะมีพวกกระต่างๆอยู่ประมาณนี้ แล้วก็จะลงให้ดู โอ้โหคุณใช้ได้ ไม่ติด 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 เออ เนื้อดีงามเด้อ คนผิวแห้งอย่างเจนี่รู้สึกว่าชอบ มันมีความเกลี่ยง่าย มีความบางเบา สีคือโอเคมากๆ ชอบความสีที่แบบไม่วอกไม่ลอย นี่ก็จะเป็นในส่วนของสี ศูนย์หก ที่เจ๊ลงนะจ๊ะ เดี๋ยวเจ๊ลงให้อีกสีหนึ่งเป็นสี ศูนย์ห้า นะ ลงในส่วนที่ต้องการให้มีความสว่างขึ้น เพื่อให้ดูว่าถ้าเกิดว่าสี ศูนย์ห้า เนี่ย ผิวประมาณเจ๊เนี่ยใช้แล้วจะเป็นยังไงนะจ๊ะ First impression พัฟนุ่ม ไม่บาดหน้า เนื้อกระจายตัวดี สีโอเคมากๆ ปกปิดปานกลาง อันนี้ก็จะเป็นงานผิวที่ได้ทั้งหมดในวันนี้นะคะ แต่งหน้าแล้วก็จะได้ประมาณนี้ อ่ะแต่เสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะคะทุกคน ลงแป้งฝุ่นโปร่งแสงเซตตัวคุชชั่นเมื่อกี้นี้ แป้งฝุ่นโปร่งแสงที่ใช้คือ Laura Mercier รุ่นนี้นะคะซึ่งมันจะมีหน้าที่ช่วยเซตคุชชั่น แต่ก็ไม่ได้เพิ่มความปกปิดอะไรแต่อย่างใดนะ มันช่วยเซตเฉยๆ ไม่ให้มันไหลมันเยิ้มนะจ๊ะ แล้วก็ลง blush on ของนารีสีนี้ ก็ลงลิปสติกของนาอีกสีหนึ่งแค่นี้เลยนะจ๊ะ เจ๊จะทำทดสอบให้ สอง วันด้วยกันนะจ๊ะ วันนี้คือวันแรกเนี่ยเจ๊จะทำทดสอบให้ทุกคนดูในเรื่องเกี่ยวกับประสิทธิภาพของคุชชั่นเมื่อถูกซับหรืออยู่ในบรรยากาศที่ร้อนแล้วก็มีเหงื่อนะจ๊ะ จริงๆทาง Jovina ไม่ได้เคลมมาในเรื่องของกันเหงื่อหรือว่ากันน้ำนะคะ ในส่วนของสภาพอากาศของบ้านเรามันมีสภาพอากาศที่ค่อนข้างร้อนชื้นอ่ะ การมีเหงื่อเป็นอะไรที่มันมีอยู่แล้วในบ้านเรานะคะ หลายๆคนก็น่าจะอยากรู้ว่าเฮ้ยคุชชั่นตัวนี้ถ้าเกิดว่าอากาศร้อนๆเนี่ยซับมาแล้วสภาพจะเป็นยังไงฉะนั้นเจ๊จะทำให้ สอง วันด้วยกัน วันนี้เดี๋ยวอีกประมาณ สิบห้า นาทีเจ๊ต้องไปยิมนะคะ เจ๊จะไปวิ่งสักหน่อยนึงอ่ะไปยิมกันนะทุกคน คนจะผอมย่อมต้องมีอุปสรรค พอบอกจะไปฟิตเนสปุ๊บฝนตกว่าท่าน ตอนแรกว่าจะปั่นจักรยานไปที่สโมสรของหมู่บ้าน ตอนนี้ก็ต้องให้พี่ต้อมไปส่ง ขอบคุณค่ะ คน เหงื่อขนาดนี้น่าจะให้คำตอบได้แล้วแหละว่ามันให้ผลยังไงกับเหงื่อนะ สี่สิบสามจุดหนึ่งห้า นาทีทุกคน น่าจะพอแล้วแหละ ไปซับเหงื่อกัน หลังจากที่เจ๊เดินกลับมาจากออกกำลังกายนะ ตอนนั้นก็ประมาณหกโมงกว่าๆเกือบทุ่มหนึ่ง แล้วเจ๊ก็ทำสุกี้กิน กินเสร็จแล้วก็ขึ้นมาสรุปผลนะจ๊ะ เดี๋ยวก่อนอื่นให้ดูแมสก่อนเลย แมสเนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่จะบอกได้อีกอย่างหนึ่งว่าถ้าใส่แมสเนี่ยจะเป็นยังไงใช่ป่ะ ติดแมสไหมนะคะ มันก็มีการติดแมสมาประมาณนี้นะคะทุกคน ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ตรงนี้จะเป็นส่วนจมูกนะ สันจมูก แล้วตรงนี้จะเป็นส่วนคาง ปากล่างจนถึงคาง แล้วก็ตรงนี้จะเป็นช่วงของปาก ซึ่งสัมผัสกับตัว ใบหน้าน้อยกว่า สอง อันนี้หน่อยนึงนะจ๊ะ ใครที่มีคำถามว่าเออเจ๊ติดแมสไหมนะคะ ก็ติดติดประมาณนี้แหละ แล้วถ้าเกิดว่าอยู่ในสภาพอากาศร้อนแล้วมีเหงื่อมันก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ส่วนสิ่งที่เหลืออยู่บนหน้า สภาพเมื่อดูด้วยกระจกซูมอ่ะจะเห็นชัดๆเลยว่าช่วงที่ขูดกับแมสอย่างช่วงจมูกอย่างเงี้ยนะแล้วก็ช่วงนี้ก็คือคุชชั่นก็จะหายไปเยอะนะคะ ช่วงคางคุชชั่นหายไปเยอะเลย แล้วก็ช่วงที่อยู่รอบๆปากเนี่ยจะมีความเป็นก้อน เป็นก้อนเลยแหละ เห็นได้ชัด แล้วก็ข้างจมูกก็จะมีความเป็นเม็ดๆอยู่นะคะ แต่ว่าโชคดีที่ไม่กองอยู่กับร่องตรงนี้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นเม็ดๆเช่นเดียวกัน ใต้ตา ใต้ตาก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่จะเห็นว่าเฮ้ยคุชชั่นอ่ะมันมีความแบบเป็นเม็ดๆเล็กๆอยู่ตามร่องของริ้วรอยแห่งวัย <laughs> ริ้วรอยแห่งวัย หน้าผากประมาณนี้อันนี้จะเป็นการทดสอบคุชชั่น Jovina สภาพร้อนแล้วก็มีเหงื่อนะจ๊ะทุกคน สิ่งที่เหลืออยู่ก็ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าเป็นคราบเล็กน้อยสำหรับผิวแห้งแบบจีจ้ะ วันที่สองกับการทดสอบคุชชั่น Jovina กับสภาพอากาศในร่มนะจ๊ะสลับกับออกไปข้างนอกเล็กน้อยอันนี้ก็จะเป็นข้อทดสอบที่จะบอกทุกคนได้ว่าถ้าเกิดไม่ได้แบบใช้สมบุกสมบันไปตากแดดตู้นี่นั่นเงี้ยสภาพมันจะเป็นยังไงนะจ๊ะเดี๋ยวเจ๊มาแต่งหน้าก่อนก็จะเริ่มด้วย Jovina Everyday Cushion ศูนย์หกเหมือนเดิมแล้วก็ศูนย์ห้าในส่วนที่ต้องการให้สว่างขึ้นนะจ๊ะ เสร็จแล้วจ้าวันนี้ก็จะแบบแต่งง่ายๆเหมือนเดิมปากกับแก้มใช้ลิปสติกแท่งเดียวกันนะทุกคนแล้วก็เซตด้วยแป้งฝุ่นโปร่งแสงลอร่าเมอร์ซี่เหมือนเดิมนะคะตัวนี้เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเจ๊จะพาลามูเนะไปหาหมอนะคะแล้วก็พาน้องไปตรวจร่างกายด้วยเพราะครั้งที่แล้วเนี่ยน้องเล่นซนจนแบบเหมือนตกจากโต๊ะหรือเก้าอี้อย่างเงี้ยแล้วไหล่อักเสบนะคะแล้วก็ซึมไปเลยตอนนี้ก็คือให้กินยา สองสาม วันนี้ดีขึ้นแล้วแต่ว่ายังไงก็ต้องไปพบคุณหมอนะคะเพราะว่าหนึ่งอาทิตย์เนี่ยหมอเขาก็อยากจะดูอาการว่าเฮ้ยอาการของลามูเนะเป็นไงบ้างนะไปพาน้องเนะไปหาหมอกันจ้ะ ไปหาหมอกันจ้าไม่ไม่น้องน้องกัดจอไม่ได้นะลูกไม่ได้ <laughs> เนี่ยจะกัดทุกอย่างไม่ได้นะลูกนะ ทุกคนใครมีแมวนะคลินิกนี้ดีมากแนะนำเลยหมอดูแลดีมากตามเคสดีมากแล้วก็ราคาไม่ได้สูงเวทสองพันเก้าอยู่แถวไหนนะเนี่ย
อ่อนนุช
อ่อนนุชเด้อ
ลงมอเตอร์เวย์มาก็เจอเลย
ดีทุกคนใครมีแมวมีหมามาที่นี่
นี่
แหมได้มุมละได้มุมเขาละ ว้าวน่ารักจังเลย น้องคะมาเร็วขึ้นมาเร็ว ขึ้นมาเร็ว ขึ้นมานอนวายไม่เอาวายวายไม่เอาขึ้นมาเร็ว
โอ้สายขา สายรถกัดนะ โอ้ยน้อง
สายไปแล้วจ้า
สายไฟ
เดี๋ยวปากแผลบ ให้ข้าวน้องเสร็จแล้วแล้วตัวเองก็กินข้าวเสร็จแล้วด้วยแต่ว่าภารกิจยังไม่จบแค่นี้เพราะว่าเจ๊ต้องอบบาสชีสเค้กทำเค้กเสร็จแล้วล้างของที่ทำทั้งหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวค่อยขึ้นไปสรุปผลของคุชชั่น Jovina ในวันที่สองนี้อีกทีหนึ่งนะจ๊ะทุกคน เฮ้ยทำไปทำมาก็เที่ยงคืนกว่า <laughs> เที่ยงคืนกว่าเลยทุกคนประมาณสิบสามชั่วโมงสิบสามชั่วโมงทุกคนนานมากเรามาดูตามคำเคลมของผลิตภัณฑ์ของเขาแล้วก็เก็บผล test ไปทีละตัวเลยนะจากตัวแรกที่เขาบอกว่ามีสารสกัด Astragalus membranaceus สักอย่างนึงนะคน
อันนี้จะช่วยรักษาสมดุลการผลิตน้ำมันบนผิวควบคุมความมันได้ตลอดทั้งวัน
ดิฉันก็จะซับมันให้ดูนะ อันนี้เป็นปริมาณน้ำมันกับกระดาษซับมันหนึ่งแผ่นกับการทดสอบในร่ม สิบสาม ชั่วโมงค่ะคุณ มากน้อยเราพิจารณากันเอาเองนะ ตัวถัดมาที่เขาเคลมกันเลยก็คือเขาบอกว่ามีเทคโนโลยี Blurring Effect ช่วยให้เบลอรูขุมขนผิวเนียนเหมือนผิวเด็ก อันนี้ก็คือสำหรับเจ๊หลังจากที่ลงนะเจ๊รู้สึกว่าคุชชั่นนะเนื้อดีมาก แล้วก็เบลอผิวเบลอพวกริ้วรอยอะไรเงี้ยได้นะคะ แต่ในส่วนของรูขุมขนเจ๊ไม่ได้รูขุมขนกว้างขนาดนั้นจะมีพวกริ้วรอยมากกว่านะคะ แต่มันจะทำให้ริ้วรอยดูจางลงเหมือนกันเพราะว่ามันค่อนข้างเล่นแสงนั่นเองนะแล้วก็มีสารสกัดจากใบบัวบกช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นเหมือนผิวหายใจได้เจ๊มีความรู้สึกว่าเนื้อของมันอะตอนที่ลงอะเรามองจากกล้องเนี่ยมันเหมือนมีความ glow ความเล่นแสงใช่ปะแต่ความรู้สึกอะรู้สึกว่ามีความแห้งนะทุกคนรู้สึกว่ามัน matte เลยนะวงเล็บว่าเจ๊ผิวแห้งมากนะเจ๊จะรู้สึกว่ามันมีความ matte มันจะมีความแบบไม่ค่อยสบายผิวเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเกิดผิวมันใช้เจ๊ว่าไม่น่าจะติดในส่วนนี้ผิวแพ้ง่ายใช้ได้บ่เจ๊ผิวแพ้ง่ายใช้ได้ยังไม่มีแบบอภินิหารอภินันทนาการอะไรเกิดขึ้นในเรื่องของการติดอยู่นะคะเพราะเขาบอกว่ามีความติดทนไม่เป็นคราบไม่หลุดไม่เยิ้มด้วยดูจากสภาพที่เหลืออยู่ณช่วงเวลา สิบสาม ชั่วโมงนะเจ๊ขอสรุปให้ว่าตัวรองพื้นยังเหลืออยู่ค่อนข้างเยอะนะในการทดสอบในร่มวันนี้เหลืออยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วก็สภาพที่เหลืออยู่เนี่ยก็คือไม่เป็นคราบแล้วก็ไม่เยิ้มนะจ๊ะไม่ตกร่องจมูกไม่ตกร่องเหี่ยวใต้ตาทีนี้มาดูในเรื่องของความ drop ด้วยเขาไม่ได้เคลมนะแต่ว่าเจ๊ขอทำให้ดูว่ามัน drop หรือเปล่านะในช่วงตรงนี้เจ๊ใช้คุชชั่น Jovina เบอร์ศูนย์ห้านะเจ๊ก็จะเอาศูนย์ห้ามาลองแปะดูว่าสีมันจะเพี้ยนไปหรือเปล่านะทุกคนนะ เฮ้ย drop น้อยดูดิความต่างของสีมีเหมือนกันแต่ว่าไม่ไม่มาก
อันนี้ทุกคนอย่าดูข้างบนนะ ข้างบนนี่คือสี ศูนย์หก เป็นสีที่เข้มกว่าแล้วเจ๊ปัด blush on ไป สีมันจะไม่เหมือนเดิม
ถ้าสีเหมือนเดิมคือตรงนี้ที่ไม่ได้ปัดอะไรเลยใช้ได้ drop น้อยจ้ะสรุปผลการใช้งานของรองพื้น Jovina ทั้ง สอง วันนะจ๊ะ วันแรกเป็นวันที่เจ๊ทดสอบให้เรื่องสภาพของคุชชั่นกับอากาศร้อนชื้นหรือมีเหงื่อนะจ๊ะ บอกเลยว่าเป็นคราบแล้วก็หลุดออกมาค่อนข้างเยอะในวงเล็บที่ว่าทางแบรนด์ไม่ได้เคลมมาในเรื่องของการกันน้ำกันเหงื่อนะจ๊ะ วันที่ สอง กิจกรรมในร่มก็มีออกไปข้างนอกบ้าง จะเป็นการอยู่ในห้องแอร์ในรถซะส่วนใหญ่ ซึ่งผิวไม่ค่อยได้ไปจนกับความร้อนชื้นสักเท่าไหร่แล้วก็ไม่มีเหงื่อเลยนะ พบว่าตัว Jovina ตัวเนี้ยอย่างแรกเลยสี drop ค่อนข้างน้อย การติดทนยาวนานเนี่ย สิบสาม ชั่วโมงได้ขนาดนี้ ถือว่าโอเคมากๆกับ สิบสาม ชั่วโมงสำหรับในเรื่องของสารสกัดจากใบบัวบกเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวอะสำหรับผิวแห้งอย่างเจ๊เจ๊ก็ยังรู้สึกว่ามันยังแห้งอยู่นะ ก็อย่างว่าแหละ อันนี้เขาไม่ได้สร้างมาเพื่อคนผิวแห้งนะ ถึงแม้ว่าเขาจะมีเทคโนโลยีอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้ตัวคุชชั่นมันเล่นแสงอะแต่เนื้อเขาก็ยังคงเป็นเนื้อ matte อยู่ แต่ถามว่าคนผิวแห้งใช้ได้ไหมก็ได้อาจจะมีความไม่สบายผิวเล็กน้อยเท่านั้นนะ ในเรื่องของความคุมมันนะคะ ผิวแห้งอย่างเจ๊ซับได้หนึ่งกระดาษซับมันประมาณนี้นะจ๊ะ ก็เป็นปกติเท่าที่ทำรีวิวของทุกแบรนด์มานะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ ฉะนั้นตอบไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าเจ๊ไม่ได้ผิวมัน นี่คือทั้งหมดของ คุชชั่น Jovina by คุณแกมกี้จ้ะ แต่คืนนี้เจ๊ต้องไปก่อนว่ะ เพราะว่าเที่ยงคืนกว่าแล้วคือแบบ โอ้โห ไม่ไหวค่ะคุณคะ ฝากกดไลค์กด subscribe กันใน YouTube ด้วยเด้อ จะได้เจอกันอีก แล้วถ้าเกิดว่าใครดูใน Facebook ก็ฝากกด follow ก็เห็นโพสต์ก่อนนะจ๊ะ อยากให้เจ๊ทำตัวรองพื้นตัวไหนก็บอกกันได้นะคะ คลิปนี้เจ๊ลาไปก่อนจ้ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย